ขายวันสุดท้ายครับพรุ่งนี้กลับต่างจังหวัดแล้ว
มาจากที่ไหน
ครับตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มแล้วครับ ก็ ผลประกอบการก็ ประมาณ 20-30 ตัวนะครับก็ ผลประกอบการเป็นไงบ้าง
ดีได้เรื่อย
ไว้เท่าไหร่
ๆตั้งเป้าไว้ประมาณ5 ตัวนี่แหละขั้นต่ำ
5ตัวใช่ไหมว่า เป็นวันที่2นะครับ ตั้งเป้าไว้5ตัวเป็นพ่อค้ามือใหม่ก็ทะลุเป้าครับ20ตัว25ตัว เมื่อเช้านี่ไปที่ตลาดเช้าใช่ไหม กี่ตัว
ตลาดเช้า
เช้า
ได้5 ตัว
5ตัวแต่วันนี้ตลาดพิมลฉัตรเซ็นเตอร์ได้ประมาณ
ยี่
25ตัว ได้ไหม
ได้ ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
เก็บไม้มันเยอะเกินมัน
อ๋อมันหล่นแล้วมันหล่นแล้ว
หล่นไม่รู้จะเก็บไง
อ๋อ
มันเยอะเกินอ่ะมันแบบ เยอะมากอ่ะ
เนอะ
ไม่ได้ขี้คุยนะมันเยอะจริง ทะลุเป้าที่เป้าหมายนะ ตอนนี้ดูบรรยากาศรอบนอกผม
เริ่มคน
เริ่มคนจะ
ดูก่อนได้จ้า
ร่อยหรอแล้ว นี้ผมก็จะได้เวลาเก็บ ของกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศรอบนอกตอนนี้นะครับ บรรยากาศรอบนอก จะเป็นร้านค้าร้านอาหารนะครับ แต่ร้านผ้าก็ยังเปิดอยู่นะครับมีอยู่2ร้านผ้าอีกตรงข้ามปิดแล้ว
ปิดแล้ว
<laughs> ดูก่อนได้ครับ ร้านฝั่งตรงข้ามปิดไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ยัง
เปิดหัว
เปิดอยู่ จะเปิด24ชั่วโมงอะมันก็ยังไงอยู่ก็ลูกค้าก็น่าจะหลับนอนแล้ว
ไม่มีใครมาเดินแล้ว โอ้ย2-3 ทุ่มก็เริ่มทยอย
จะเปิดเหมือนกับ 7-Eleven นะ ก็ตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มตรงก็จะเริ่มเก็บเสื้อผ้าแล้วนะ ลูกค้าเริ่มร่อยหรอ
ไม่ขายกางเกง2 ตัว
กางเกงออก2ตัวใช่ไหม พรุ่งนี้ จะไปเปิดที่ไหนจังหวัดอะไร จะเปิดทุก76จังหวัดไหม ไปที่ไหนขายที่นั่นใช่ไหมว่าไปเที่ยวพัทยาบางแสนเนี่ยต้องติดหลังรถไปด้วยนะ โอเคไหม
ก็ได้
แต่ต้องเลือกลายใหม่ๆมามั่งนะ
เออเดี๋ยว เนี่ยได้ทุนแล้วได้ทุนแล้ว
ทุนแล้วจะมีเสื้อผ้าลายไหนนะที่ว่าคิดไว้ ที่คิดไว้
ลายอะไรไม่รู้ว่าที่
เป็นลายหัวสกรีนนะไหมรูปกะโหลกรูปคนรูปอะไรตอนนี้ก็เหลือแค่ลาย
สกรีนน่ะเหรอ
ตัวหนังสือนะภาษาอังกฤษ USA แท้
เท่คนละแบบแหละแต่ว่าเออแล้วแต่คนชอบ
สินค้ายอดนิยม USA เป็นไซส์ใหญ่
นะ
ครับผม
รุ่นเราจะใส่ไซส์ไหน
น่าจะ 2XL
มันปะ
เป็นไซส์ใหญ่80 บาทครับวัยรุ่น อเมริกา ตัวละ50 บาทนะ วันนี้ขายวันสุดท้ายครับพรุ่งนี้กลับต่างจังหวัดแล้ว
มาจากที่ไหน
มาจากปาจีน มาขายเมื่อวานกับวันนี้ครับ
ได้ปะเนี่ย
ใช่
เรียกให้แน่